สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ้าหนู 11 ขวบยอดกตัญญูปั่นจักรยานเก็บของเก่าสู้เพื่อแม่และน้อง วันที่ 20 สิงหาคม 64 ชาวบ้านและคนที่ขับรถสัญจรผ่านไปมา บนถนนสายนางรองหนองกี ช่วงระหว่างตำบลลำไทรโยงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์จะเห็นเด็กชายคนหนึ่งปั่นจักรยานคู่ใจ ออกตระเวนเก็บของเก่าตามริมถนนอยู่เป็นประจำ ขณะเดียวกันก็จะมีหนุ่มพนักงานเคอรี่น้ำใจงามคนหนึ่งที่ขับรถยนต์ผ่านไปทำงานบนถนนสายนี้ ก็จะชอบแวะเอาลังกระดาษขวด และซื้อขนมลงไปให้น้องคนดังกล่าวเป็นประจำเช่นกัน กระทั่งล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ขับรถผ่านไปเห็นภาพแห่งความประทับใจของทั้งคู่ ก็ไม่รีรอที่จะลงไปสอบถาม จนทราบว่าเด็กชายที่ปั่นจักรยานตระเวนเก็บของเก่าริมถนน ชื่อเด็กชายทิพย์แทนไทยนามปัญญาหรือน้องมาร์คอายุ 11 ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านวังกระโดนอำเภอนางรอง สอบถามถึงเหตุผลที่ต้องปั่นจักรยานตระเวนไปเก็บของเก่าตามสถานที่ต่างๆ ก็ยิ่งทำให้ประทับใจมากขึ้นไปอีก เพราะน้องบอกว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ เพราะครอบครัวยากจนปกติพ่อแม่มีอาชีพเก็บของเก่าขาย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีของเก่าให้เก็บไปขายเหมือนเมื่อก่อน อีกทั้งแม่ก็ต้องเลี้ยงน้องวัยขวบเศษพ่อจึงต้องออกมาเก็บของเก่าคนเดียว จึงอยากจะช่วยพ่อแม่บ้าง จึงได้ปั่นจักรยานคู่ใจ ที่แม้จะเก่าโซ่หลุดบ้างยางรั่วบ้าง ออกไปหาเก็บของเก่าตามริมถนนและสถานที่ต่างๆ เพื่อเอาไปให้พ่อคัดแยกขายจะได้มีเงินเลี้ยงแม่และน้อง น้องมาร์กยังบอกด้วยว่าไม่เคยอายที่มาเก็บของเก่าไปขาย เพราะแม่และน้องจะไม่มีกินมากกว่า ทั้งยังพูดทิ้งท้ายด้วยว่าถึงจะจน แต่สักวันก็จะรวยได้ จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ขอเดินทางไปที่บ้านของน้องมาร์กด้วย โดยบ้านของน้องเป็นลักษณะเพิงหลังเล็กๆ มุงด้วยสังกะสีเก่ารอบตัวบ้านเต็มไปด้วยของเก่าที่เตรียมจะคัดแยกไปขาย และก็ได้พบกับนางวัชราพรกลมวงอายุ 31 ปีแม่ของน้องมาร์คกำลังอุ้มลูกสาววัยขวบเศษอยู่ เมื่อสอบถามนางวัชราพรผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟังว่า น้องมาร์คเป็นเด็กดีขยัน ช่วงว่างจะช่วยพ่อแม่คัดแยกของเก่าเพื่อนำไปขาย หลังจากแม่มีน้องก็ไม่ได้ออกไปเก็บของเก่ากับพ่อ เพราะต้องเลี้ยงลูกสาวคนเล็กอยู่บ้าน น้องมาร์คจึงปั่นจักรยานออกไปหาเก็บของเก่าแทนแม่ เพื่อนำมาให้พ่อคัดแยกไปขาย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีของเก่าเยอะเหมือนเมื่อก่อน ก็จะได้วันละ 100 ถึง 200 บาท ก็ภูมิใจในตัวลูกชาย ที่ขยันและกตัญญูรู้จักช่วยพ่อแม่ แต่ก็เป็นห่วงไม่อยากให้ลูกปั่นจักรยานไปเก็บไกลๆ ก็เคยถามลูกว่าอายไหม น้องก็บอกว่าไม่อายอยากช่วยพ่อแม่เพราะกลัวพ่อแม่กับน้องจะไม่ได้กินขณะที่นายมงคลเสาวกูลอายุ 23 ปีพนักงานเคอรี่น้ำใจงามก็บอกว่าตนจะขับรถไปทำงานผ่านถนนสายนี้เป็นประจำก็จะเห็นน้องปั่นจักรยานออกมาเก็บของเก่าตามริมถนนเกือบทุกวันเหมือนกันพอไปสอบถามน้องจนรู้ว่าครอบครัวยากจนต้องมาเก็บของเก่าไปขายก็สงสารวันไหนขับรถผ่านมาเจอน้องก็จะแวะเอาลังกระดาษขวดและซื้อขนมติดรถมาให้น้องเป็นประจำบางวันก็ให้เงินครั้งละ100 ถึง 200 บาทนอกจากจะสงสารน้องแล้วยังชื่นชมในความกตัญญูของน้องมาร์คด้วยที่รู้จักช่วยเหลือพ่อแม่ตั้งแต่เด็กก็อยากฝากถึงสังคมว่าหากพบเห็นใครที่ยากลำบากก็ให้ช่วยเหลือกันไม่มากก็น้อยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ